รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมียมีเมียพี่ต้องมา นี่เมียไม่มาเพราะว่าเมียไม่มี เมียมีเมียพี่ต้องมา นี่เมียไม่มาเพราะว่าเมีย
เลยเนี่ย
เอาคุณผู้ชมสวัสดี
สวัสดีค่ะ
กลับมาจากพวกเรานะคะในรายการ
สมาคมเมียจ๋า
วันนี้เมียตลกขอลาหนึ่งวันเนื่องจากมีอะไรที่ตัวผื่นขึ้นเต็มไปหมดเลย อุ้ย พายุน่าจะเข้าแน่เลยอ่ะ
ยังไงไฟดับ
ขอตะขอตะไคร้ขอตะไคร้
เดี๋ยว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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวอะไรนะไม่ต้องอะไรเลยเดี๋ยวหนูไปปักตะไคร้ก่อนเดี๋ยวหนูมา
พี่หนิงเนี่ยนะ
โอมซิบโดโดโดซิบโดโดโดเซเลยย่องเฮ้ อืม
ว้ายมันหนักกว่าเดิมถอดออกถอดออกแล้วถอดออกลูกเธอจะเข้ามหาวิทยาลัยอยู่แล้วจะมาปักอะไรเล่าไม่ต้องปักแล้วมานี่
ก็ปักตะไคร้ไง
หนักกว่า
เขาบอกว่าสาวบริสุทธิ์เนี่ยไปปักตะไคร้แล้วฝนมันจะหยุดตก
แล้วเราบริสุทธิ์ตอนไหน
เออเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวจำถี่ขนาดนี้
หยุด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 เจ็บ
เฮ้ยหรือว่า
อย่าเข้ามาหยุดอย่าเข้ามา เอ๋เป็นโรคเมอร์ ชัวร์เลย
ว้าย
ไม่ได้เป็น
เป็น
เป็น
เอ้ยหยุด
อย่าเข้ามา
อย่า
ฉันมีพระด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวใส่ยังไงใส่ด้านไหนอ่ะด้านไหนออกด้านไม่ใช่อย่างนี้สิเดี๋ยวเขียวหรือขาวออกเนี่ย
ด้าน ต้องรังเกียจขนาดเนี้ย
เดี๋ยวไม่ต้องตกใจคือไปใกล้ๆได้
เฮ้ยไม่รักกันนี่ว่า
คือเรื่องแบบนี้ทุกคนใจเย็นๆคุณผู้ชมขาเรื่องเป็นหวัดเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ในช่วงนี้แต่อย่าเพิ่งตกอกตกใจไปแล้วก็อย่าเพิ่งเดาว่าใครเป็นนู่นเป็นนี่ปิดตาทำไมมันมองไม่เห็นอ่ะเดี๋ยวก่อนไปหาอาจารย์หมอของเจ้ดีกว่าผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พิสนจงตระกูลภาคเภสัชวิทยาคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคุณหมอขาโรคเมอร์สนี้นะคะเป็นยังไงบ้างแล้วก็อาการเหมือนกับที่เมียพระ เมียพระเอกเป็นหรือเปล่าคะ
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าโรคเมอร์สเนี่ยคืออะไรนะครับโรคเมอร์สเนี่ยคือโรคติดเชื้อไวรัสซึ่งก็จะเข้ามาทางจมูกทางปากเนี่ยนะครับแล้วก็เข้าไปทำให้เรามีอาการเหมือนเป็นหวัดเลยอาการของ โรคเนี่ยก็จะมีน้ำมูกไหลมีอาการไอมีอาการจามเจ็บคอบางคนก็มีไข้บางคนก็ไม่มีไข้บางคนก็จะมีอาการแบบว่า ท้องเสียได้ด้วยนะครับ
เดี๋ยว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 คืออาการเนี่ยนะคะมันก็เป็นเหมือนคล้ายๆกับไข้หวัดที่เราเป็นเนี่ยแหละค่ะ
แต่ว่าเราจะแยกออกยังไงว่าอันไหนเมอร์อันไหนไข้หวัด
อ่า
โรคเมอร์สเนี่ยถ้ามันเหมือนคล้ายๆโรคหวัดแล้วทำไมจะต้องไปตกอกตกใจกันแต่เจ้าเมอร์สเนี่ยมันเป็นเชื้อหวัดที่มันรุนแรงโดยเฉพาะคนที่มีภูมิต้านทานโรคต่ำนะครับคนสูงอายุนะครับคนที่มีโรคประจำตัวบางอย่างเช่นเป็นเบาหวานอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย เชื้อเนี่ยมันจะไม่อยู่เฉพาะบริเวณส่วนบนๆละเช่นไม่ไข้ว่ามีน้ำมูกไหลไอจามเฉยๆละมันจะลงไปที่ส่วนล่างของทางเดินหายใจเรียกว่าลงไปที่ปอดนะครับพอลงปอดก็จะมีอาการหอบละคราวนี้นะครับไอมากขึ้นไข้สูงเลยนะครับในที่สุดเลยเนี่ยในคนที่มีภูมิต้านทานไม่ดีนะครับก็อาจจะเสียชีวิตได้
อ๋อ มันต่างกันอย่างนี้นี่เองขอบคุณอาจารย์หมอเลยนะคะแต่ว่าเมียพระเอกคุณไปหาหมอกินยงกินยาอะไรเรียบร้อยแล้วหรือยัง
สามีพาไปแล้วค่ะก็เป็นไข้หวัดธรรมดาไม่ได้เป็นอะไร
นั่นไง
กินยาแล้วใช่ไหมแล้วทำไมไม่บอกแต่แรก
ก็ทำไมไม่ถามแล้วโวยวายโวยวาย
ตลอดเลย
อ่ะแต่ไหนๆก็มีโอกาสได้คุยกับคุณหมอแล้วนะคะก็ถามต่ออีกนิดดีกว่าไหมฮะอยากถามว่าคุณหมอขามันติดต่อทางไหนบ้าง
ค่ะ
โรคเมอร์สเนี่ยมันเป็นโรคที่ถ้าจะว่าติดต่อง่ายก็ก็ว่าได้นะครับเนื่องจากว่ามันอยู่ในทางเดินหายใจของเราใช่ไหมพอเราไอเราจามแล้วเราก็ เอามือเราไปสัมผัสโดนใช่ไหมครับเราก็อาจจะไปจับลูกบิดประตูคนอื่นมาจับต่อแล้วคนที่จับต่อเนี่ยเอามือไปแคะจมูกไปโดนแถวแถวตาแถวแถวเยื่อบุแถวแถวใบหน้าเนี่ยเชื้อโรคก็เข้าได้หรือขณะที่เราไอจามเนี่ยก็จะเกิดเป็นละอองเล็กๆใครอยู่ใกล้ๆนะครับก็สามารถสูดหายใจเข้าไป แล้วก็สามารถติดเชื้อนี้ได้ วิธีป้องกันทำยังไงวิธีป้องกันนะครับไม่ควรที่จะสัมผัสกับบุคคลที่มีอาการไข้ไอจามที่เขาป่วยแล้วเขานอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ยถ้าหากเราจะไปเยี่ยมนะครับเราต้องใช้เวลาช่วงสั้นๆแล้วเราก็ต้องปิดปากปิดจมูกนะครับแล้วพยายามไม่สัมผัสสิ่งใดๆที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมนั้นแล้วก็ล้างมือบ่อยๆ
เป็นไง
ก็เรียกว่าวิธีป้องกันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะแต่ว่าในโซเชียลเน็ตเวิร์กค่ะตอนนี้เนี่ยแชร์กันเยอะมากตกใจมากๆเขาบอกว่าให้ดื่มน้ำปัสสาวะ
เยอะ
ที่ฉี่ออกมาแล้วก็บีบน้ำมะนาวใส่ลงไปนิดนึงกล้ากินกันไหม
น้ำผึ้งเหรอ
น้ำผึ้งบีบมะนาว
ไม่
น้ำปัสสาวะบีบมะนาว
ก็สีมันเหมือน
ให้คุณหมอตอบดีกว่า
ให้คุณหมอตอบ
บางคนก็บอกว่าให้ดื่มน้ำมะนาวโซดาถึงขั้นว่ามีคำแนะนำว่าให้ดื่มน้ำปัสสาวะทั้งหมดเนี่ยอย่าไปเชื่อนะครับไม่มีความถูกต้องทางการแพทย์อยู่ในนั้นเลยนะครับโรคเมอร์สเนี่ยไม่มียาใดๆรักษาได้แต่ใช้ภูมิต้านทานของเราในการขจัดเชื้อออกนะครับคนจำนวนมากไม่เสียชีวิตนะครับคนที่เสียชีวิตเกือบทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยก็ว่าได้เนี่ยเป็นผู้สูงอายุแล้วก็เป็นผู้มีโรคประจำตัวนะครับแล้วก็กว่าจะรู้ว่าเป็นอาจจะช้าไปนิดนึงก็เลยว่าทำให้โรคลุกลามแล้วนะครับ
โอ้ฟังแบบนี้นะคะจะกินอะไรก็ต้องระวังนะคะแทนที่จะรักษาเนี่ยมันจะกลับกลายเป็นยิ่งแย่เข้าไปใหญ่แต่ถามคุณหมอต่อนิดนึงดีกว่าค่ะว่าผ้าปิดจมูกนี่ใส่ไงคะคุณหมอ
ยังมีปัญหา
เราอาจจะงงนะว่าใส่ด้านไหนนะคะคุณหมอคะ
มีวิธีเดียวครับเอาด้านที่เป็นสีเขียวๆครับออกด้านนอกนะครับแล้วเราก็คล้องไว้ให้ปิดทั้งจมูกด้วย ทั้งปากด้วยนะครับอันนี้คือการปิดที่ถูกต้องแล้วครับ
โอเค
นี่นี่
คุณหมอบอกว่าด้านนี้สีเขียวที่มีเหล็กเนี่ยเนาะ
อ่าเรียกว่าใส่ผิดกันมาตลอดเลยนะต้องขอขอบคุณนะคะอาจารย์หมอนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์นะคะนายแพทย์พิสนมากๆเลยค่ะที่มาช่วยแชร์ความกระจ่างให้กับพวกเราในวันนี้ค่ะ
ถูกต้องค่ะปัญหาหน้าฝนยังไม่หมดแค่นี้ใครมีปัญหาแมลงสาบบุกบ้านเสื้อผ้าเหม็นอับหรือว่าลุยน้ำจนเท้าเปื่อยอะไรแบบนี้ช่วงหน้าพลาดไม่ได้เลยเพราะว่าซุปเปอร์เมียจ๋าอย่างเรามีวิธีมาฝากค่ะ
สักครู่ค่ะ
เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี